นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปหาหมอใส่ต้องโดนแบบนี้แน่เลย ไปหาหมอต้องโดนแบบนี้แน่เลย เออ กินแล้วไงกินแล้วไง อ่ะเล่นด้วยเล่นด้วย เออ นี่แหละ เธอเล่นแรงอ่ะ เธอเล่นแรง โอ้ยจมจมจม จมเล่นแรงอ่ะ ยกออกเลย ยกออกเลย จมเล่นแรงอ่ะจมเล่นแรงอ่ะจมเล่นแรงอ่ะเอ้ยอย่าไปเอารองเท้านะ รองเท้าใหม่อยู่เลย นี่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  จะหนีไปไหน เอี่ยวเอี้ยวลงมากินกล้วยนี่ไม่ได้เลย แล้วถามหน่อยวันเนี้ย เธอเอาผอมเพรียวฉันไปไหน ผอมเพรียวแฝดฉันอะ เออ แล้วเช้านี้เอาได้ผอมเพรียวไปวิ่งหนีเลย วิ่งหนีเลย เอาผอมเพรียวฉันไปไว้ไหน เธอพาไปเรียกค่าไถ่หรือไงผอมเพรียวฉันอะมันนี่เลยพอฉันจะเล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วยกับฉัน